แต่ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมา หรือ 6 ปีในโซนเรา เกม Honkai Impact 3 ได้มีการขยายขอบเขตของเนื้อเรื่องมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งปัจจุบันที่เรามาถึงในเนื้อหาที่ถูกเรียกว่า part 1.5 แต่ในปี 2024 นี้จะเรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เกมมีการยกระดับ engine ของเกมจนทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่เกม Honkai Impact 3 ที่เรารู้จัก สวัสดีครับ ผม Oatwer จะขอนำเสนอสิ่งที่เราได้เห็นในเกม Honkai Impact 3 Part 2 รวมถึงความรู้สึกส่วนตัวของผมด้วย โดยข้อมูลทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากหลายส่วนทั้งตัวเกมรวมถึงข้อมูลของเกมด้วยหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาที่นี้ครับ ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเชิญรับชมรับฟัง Enjoy ครับ แต่ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปนี้สนับสนุนโดย The Hunt Shop ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกไม่ว่าจะเป็น honkai Genshin รวมถึง Honkai Star Rail ด้วย มีทั้งแบบ pass และ UID เติมเร็วปลอดภัยเพราะผมใช้มาตั้งแต่เริ่มเล่นเกม honkai เลย โดยตอนนี้ Star Rail เติมแบบ UID ได้แล้ว สามารถสอบถามราคาจากทางเพจร้านได้เลย แต่ติดต่อผ่านไลน์จะตอบไวกว่าทางเพจลูกค้าเขาเยอะ ร้านดีก็งี้แหละ ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description ยังไงก็ขอฝากร้าน The Hunt Shop ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ The Hunt Shop หลังจากจบเนื้อเรื่อง part 1จุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของจันทราในปัจจุบันเรากำลังอยู่ในเนื้อเรื่อง part 1.5 ที่มีชื่อว่าระบำแห่งชีวิตและความตาย ทุกคนคงสัมผัสได้ว่าตัวเกมได้มีการขยายสเกลของเนื้อเรื่องแบบว่าใหญ่ ใหญ่จนเริ่มเดาไม่ถูกแล้ว ขยายจากสงคราม honkai บนโลกและดวงจันทร์มาสู่จักรวาลฟองสบู่ ซึ่งถ้าเป็นคนที่อ่านนิยายหรือมังงะมาเนี่ยก็คงจะคิดไว้แล้วว่ามันต้องมาในสักวันนี่แหละ แต่สำหรับผมประเด็นมันอยู่ที่ในช่วงท้ายของ part 1เกมดันดึงกัปตันหรือผู้เล่นอย่างเราเนี่ยไปมีตัวตนในเนื้อเรื่องด้วย ยังไม่รวมกับเนื้อเรื่องอีเวนต์อย่างกัปตันที่ไม่ใช่ผู้เล่นนะหมายถึงกัปตันที่มีตัวตนจริงๆในจักรวาลฟองสบู่นั่นแหละ ที่มีความตึงเครียดจนรู้สึกว่าสนุกกว่าเนื้อเรื่องหลักซะอีก อันนี้ส่วนตัวนะ แต่ด้วยเนื้อเรื่องที่มันเพิ่งจะจบไป ก็ไม่รู้ว่าแก๊งนี้จะมีโอกาสได้มาชนกับเนื้อเรื่องหลักของเกมอีกไหม FYI อันนี้ผมยังไม่เล่นอีเวนต์ 7.0 นะ ถ้าชนมันเนี่ยก็บันเทิงเลย plot hole ที่ต้องตามแก้มีอีกเพียบ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าคงไม่เกิดขึ้นหรอก มั้ง จาก trailer ที่มีการปล่อยออกมาเราจะพบว่าเนื้อเรื่องใน part 2นั้นจะอยู่ในช่วงปี 2023 หรือประมาณ 5 ปีหลังจากเนื้อเรื่องหลัก ประมาณ 3 ปีก่อนเนื้อเรื่องใน Apocalypse เรื่องราวได้มีการย้ายจากโลกไปยังดาวอังคารนำโดยกลุ่มตัวละครหลักกลุ่มใหม่ ซึ่งมีสมาชิกจากชิซอเหมือนเดิม และแน่นอนว่าการเปลี่ยนตัวละครดำเนินในเรื่องหลักแบบนี้ ย่อมทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่พอใจอย่างแน่นอน ซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะด้วยความที่เราเล่นเกมนี้มานาน อินกับแก๊งตัวละครหลักๆหลายคนจู่ๆจะเปลี่ยนเป็นใครที่เราไม่รู้จักก็คงมีความรู้สึกแปลกๆกันบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลกันไปครับ เพราะจากไลฟ์จีนเขาได้ confirm แล้วว่า ตัวละครที่เรารู้จักกันจะมีบทใน part 2แน่นอน แค่ในช่วงแรกจะเป็นการทำความรู้จักตัวละครใหม่ๆ อาจจะยังไม่มีบท ส่วนที่มีการ confirm ว่ามาแน่ๆก็จะเป็นวิต้า และตัวละครอื่นๆจะตามมาทีหลัง แต่ยังไม่มีการ confirm ว่าใครมาบ้าง แล้วจะมาตอนไหน อันนี้ยังไม่มีการบอกเอาไว้ แต่ก็ได้มีการคาดเดาไว้ว่าน่าจะเป็นหลักปีกันเลยทีเดียว นอกจากนี้จากบทที่ 35 ทำให้เราได้รู้ว่าอารยธรรมบนดาวอังคารนั้นล่มสลายไปนานแล้ว จากฝีมือของ honkai ทำให้คิดได้ว่าผู้เมืองต่างๆที่ปรากฏขึ้นมาใน trailer นั้น ไม่ว่าจะเป็นออกเซียซิตี้เมืองที่เป็นหนังศูนย์กลางของเทคโนโลยี หรือแรงชิลที่ให้บรรยากาศอย่างกับ Underworld ใน Star Rail ล้วนเป็นอารยธรรมบนจักรวาลฟองสบู่ของดาวอังคารทั้งสิ้น ส่วนในเรื่องของตัวละครที่เราจะได้เห็นจาก trailer นั้นก็มีหลักๆ 5 ตัวละครได้แก่ Dream Seeker ประชากรแห่งเมืองออกเซีย นักศึกษาวิศวกรรมศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องการกอบกู้ และการสำรวจทรัพยากรจาก Sea of Data ถ้าถามว่า Sea of Data คืออะไร จากคำอธิบายมันคือพื้นที่กลายพันธุ์ของทะเลควอนต้า วันหนึ่งด้วยความบังเอิญเธอได้พบกับเทพเจ้าในความฝันของเธอ ส่งผลให้เธอเริ่มออกผจญภัยเพื่อช่วยเหลือดาวอังคาร บทสัมภาษณ์จากผู้พัฒนายังได้บอกอีกว่า Dream Seeker จะเป็นตัวละครหลักที่สลับไปมาได้ระหว่างชายและหญิง ซึ่งทำให้เกิดดราม่ากระจายเต็มโซเชียล แต่จริงๆตัวเกม Honkai Impact นั้น มันไม่ได้มีบทที่ถูกดำเนินเรื่องผ่านตัวเอกอย่างเดียว ก็เหมือนกับบทก่อนที่เคียน่าเป็นตัวเอก แต่บทก็จะถูกส่งไปยังทุกตัวละครที่มีมุมมองเป็นตัวเอกเหมือนกัน ดังนั้นถ้าใครกังวลว่า Dream Seeker จะมาในรูปแบบของ Genshin หรือ Star Rail ผมคิดว่าคงไม่เป็นแบบนั้น คนต่อมาก็คือซีนาเดีย ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมแต่เอาเป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน หญิงสาวผู้มองโลกในแง่ดี และมีบุคลิกคล้ายกับเอลิเซีย มาพร้อมกับภูมิหลังที่เป็นปริศนา สิ่งเดียวที่เรารู้เกี่ยวกับตัวเธอก็คือ เธอเกิดในทะเลคอนต้า และเป็นคู่หูที่จะคอยเดินทางไปกับ Dream Seeker โคลาเลีย หรือโคลาเลีย 6626 แพลงหญิงสาวผู้ถูกดร.เอสไตน์รับมาเลี้ยง เธอคือหนึ่งในทีมสำรวจดาวอังคารจากชิกซอว์และด้วยผลกระทบจากพลังงาน honkai ทำให้เธอมีหูและหางมาตั้งแต่เกิด นอกจากนี้ยังทำให้เมื่ออายุถึงจุดๆหนึ่งร่างกายของเธอจะไม่เติบโตขึ้นอีกเลย ฮีเลียหนึ่งในทีมสำรวจดาวอังคาร นอกจากที่เป็นวาคิเรียระดับ A แล้ว เธอยังมีตำแหน่งเป็นนักบินอวกาศของชิกซอว์มีโดนัลด์เป็นไอดอลคล้ายกับซูซาน่า แต่เอาจริงวาคิเรียหลายคนก็มีโดนัลด์เป็นไอดอลกันทั้งนั้นแหละ และคนสุดท้ายซองชิลหรือสเปโร่ที่ปรากฏตัวขึ้นมาในเมืองแรงชิล แต่ในตอนนี้เราไม่รู้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับตัวเธอเลย อย่างเดียวที่รู้ก็คือ เธอจะเป็นคนสำคัญที่ได้ร่วมกลุ่มกับ Dream Seeker ขอเสริมในส่วนของเนื้อเรื่องอีกนิดหน่อย อย่างที่เรารู้กันในเรื่องหลักในภาค 2 นี้จะย้ายมายังดาวอังคารนำโดยแก๊งตัวละครใหม่ ส่วนคนที่เราคุ้นเคยจะยังอยู่บนโลก โดยในช่วงแรกเนื้อเรื่องจะโฟกัสไปยังกลุ่มของ Dream Seeker ก่อน และกลุ่มของชิซอจะตามมาทีหลัง ในส่วนของโหมดการเล่นต่างๆ ก็ได้มีการยืนยันแล้วว่าโหมดการเล่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น Abyss สนามรบความทรงจำและแดนสวรรค์แห่งอดีตจะยังคงมีอยู่ โดยสามารถใช้ได้ทั้งตัวละครเก่าและใหม่ และได้มีการยืนยันในเรื่องของ interface ว่ากัปตันสามารถเลือกเปลี่ยนระหว่างโหมดพื้นหลังแบบ Part 2 หรือ Part 1 ได้อย่างอิสระ เพียงก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ในโหมดเดิม และการโต้ตอบพร้อมเสียงตัวละครจาก Part 2 ก็ยังทำได้ตามปกติในทั้งสองโหมด ด้วยการแข่งขันในตลาดวงการเกมที่พุ่งสูงขึ้น และความนิยมของเกม Action Hack and Slash ที่ไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อน รวมถึงจำนวนผู้เล่นใหม่ที่เพิ่มขึ้นนั้น แตกต่างจาก Genshin และ Star Rail แบบคนละเรื่อง การที่ hoyoverse ตัดสินใจที่จะต่อยอดเกม Honkai ไปยัง Part 2 ก็แน่ละรายได้เฉลี่ยระดับ 1 ล้าน USD จะให้ทิ้งไปก็คงจะเป็นเรื่องตลก แต่การที่จะ draw ผู้เล่นใหม่เข้ามา หรือการจะรักษาเกมนี้ให้อยู่ไปได้นานๆ การแค่เพิ่มเนื้อเรื่องอย่างเดียวคงไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดเท่าไหร่ เพราะเกมมือถือที่กำลังจะมาหลายเกมก็มี potential มากพอที่นับว่าเป็นคู่แข่งได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Arknights Endfield หรือ Wuthering Waves ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เกมแนวเดียวกันขนาดนั้น แต่ฐานผู้เล่นนั้นยังอยู่ในกลุ่มเดียวกัน การเติบโตของผู้เล่นไม่ได้รวดเร็วเท่ากับจำนวนเกมที่เพิ่มขึ้นในตลาดอยู่แล้ว ส่วนในทางการตลาดก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในเกม Honkai Impact 3 สำหรับผมนั้นเป็นเรื่องจำเป็น เพื่อรักษาจำนวนผู้เล่นให้ใกล้เคียงกับระดับเดิม ไม่ว่าจะเป็นการรอคนเข้ามาใหม่ หรือรักษาฐานผู้เล่นเก่าเอาไว้ แน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงย่อมมีความเสี่ยง แต่บริษัทระดับนี้เขาคงมีการประเมินไว้ทุกอย่างแล้ว และ hoyoverse ก็เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงแฟรนไชส์อันเก่าแก่ของพวกเขา ส่วนเกม Honkai Impact 3 Part 2 จะออกมาปังหรือพัง ก็พบกันเดือนกุมภาพันธ์ปี 2024 ครับถึงส่วนตัวผมจะคิดว่าคงกลางๆไม่มีอะไรหวือหวา เพราะเกมเรามันค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มจริงๆอะนะ ก็จบลงแล้วครับสำหรับคลิปเรารู้อะไรบ้างใน Honkai Impact 3 Part 2 ถึงจะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็จริง แต่องค์รวมของเกมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรขนาดนั้น ผู้เล่นใหม่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาบ้าง แต่คงไม่ได้เพิ่มอลังการแบบเดือนละล้าน2ล้านคนคงไม่ขนาดนั้น แต่ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบเห็นเกมที่มีการเปลี่ยนแปลง มันบ่งบอกถึงความรักและความใส่ใจของผู้พัฒนา ที่อยากให้เกมอยู่กับผู้เล่นเป็นนานๆ แต่จะ work ไม่ work เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นทุกคนแหละนะ หากผมพลาดที่ส่วนไหนหรือพูดอะไรผิดไปก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันกันได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีส่วนช่วยเหลือคอมมูเกมของใครให้เติบโตขึ้นไปอีก คนดูจะ น้อยนิดก็เถอะนะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บาย